สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้มาจากการทดลองอีกแล้วนะคะ ค่ะ ทดลองให้บอนสี ให้มีสีเข้มขึ้น แล้วก็แทงหลอดนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เพิ่มมาหลายต้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาบอกสูตรนะคะ อันนี้ก็ทดลองปลูกนะคะ ทดลองเติมปุ๋ยเติมสาร ที่ให้ต้นมันแตก หน่อแทงยอดนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลย แต่ตัวนี้ก็ ออกแดดนะคะ เนี่ยอยู่กลางแจ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็มีไข่หนึ่งฟองนะคะ แล้วเราก็จะเติมผงชูรสเข้าไปนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ปริมาณ ผงชูรสก็ประมาณ นี่ค่ะ1ช้อนชา 1ช้อนชานะคะ เครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังประมาณ1ฝาค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่เลย ค่ะ แล้ว เราจะใช้ สำหรับปริมาณที่เราจะใช้นะคะ ก็คือประมาณ1ช้อนนะคะ ต่อน้ำ 1,000 ml นะคะ ก็ใส่ลงไปตัวนี้นะคะ ค่ะ วิธีลดก็คือ1แก้วตัวนี้นะคะ เราใช้อยู่ประมาณ เนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งแก้วนะคะ ต่อต้นไม้1กระถางนะคะเนี่ยค่ะ ลดลงไปอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ ประมาณ2ครั้งต่อ1เดือนนะคะ สำหรับการลดต้นไม้เพื่อให้เขาแทง หน่อขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ แล้วเขา จะได้ใบสวยๆอย่างนี้เลย ค่ะ เพื่อนๆลองเอาสูตรนี้ไปใช้นะคะ ก็อยู่ที่การปรับสูตรนะคะ เพราะว่าบอนสีของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ดูที่วัตถุ ดินที่ใช้ในสำหรับปลูก แล้วก็แสงแดดปริมาณเพียงพอหรือไม่นะคะ เราก็ต้องตรวจดูรากเขาด้วยนะคะ ว่ารากเขา มีการ เจริญเติบโตไหมนะคะมีรากเยอะไหมถ้ารากเยอะเขาก็แข็งแรงนะคะ นะคะลองเอาสูตรนี้ไปใช้นะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ และเพื่อนๆก็ลองเอาไปทดลองใช้กับบอนสีของเพื่อนๆนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการ เลี้ยงบอนสีนะคะ ก็คือแสงและก็ดินนะคะ ที่จะบำรุงนะคะสภาพอากาศ ที่จะให้บอนสีเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ รากก็จะ เยอะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
แม่น วันจันทร์เอาไป CPR ได้อยู่เนาะ โอเคโอเคแม่จะต้องตามคนเดียวใช่ไหมพี่หมอ แม่ตามคนเดียวเนาะ